555INFINITY สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่แล้วครับมันอยู่ตรงหน้านี้แล้วครับเครื่องซักผ้าที่เล็กที่สุดในโลกครับคือบอกตรงนะครับว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะซักอะไรได้บ้างครับเพราะตอนดูรูปนี่มันเล็กมากครับเล็กแบบสามารถถือบนมือได้เลยครับเครื่องซักผ้าถือบนมือครับมันจะซักอะไรได้มั้งเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปมองหาอะไรเล็กๆมาซักแล้วกันครับแต่ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องเปิดดูกันเลยดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงการใช้งานมันเป็นยังไงซื้อมาผมยังไม่ได้แกะเลยดิยังเทปติดอยู่เลยนี่ครับเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาอันดับแรกเราไปดูรอบๆกล่องกันก่อนดีกว่านะครับเป็นยี่ห้อจินหัวเฟิงนะครับหน้าตานี่บิดนะครับ Hello Alia เนี่ยโอ้โหแต่ละอย่างนี่ครับอายุ3บวกขึ้นไปครับแสดงว่าน่าจะไม่ใช่ของเล่นเด็กนะครับแต่ว่า 4-5 ขวบก็ยังเป็นเด็กอยู่นะก็น่าจะเล่นได้นะอาจจะเอาไว้แบบซักของเล่นเหรออะไรอย่างงี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาดูก็เป็นวิธีการใช้นะครับเขาบอกว่า working function ครับคือมันก็จะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้ครับแล้วก็สามารถใส่ตะกร้าเข้าไปเนี่ยตะกร้าก็จะหมุนหมุนเพื่อซักครับแล้วก็มีน้ำออกด้วยแสดงว่าต้องใส่น้ำจริงๆแน่เลยนะครับเนี่ยอ๋อแล้วก็ใช้ถ่านแบตเตอรี่เป็น 2A 2 ก้อนครับนี่แหละมีแค่นี้เองมาเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ มาปึ๊บ โอ้โหนึกว่าแอปเปิ้ลมาห่อใส่มาเหมือนห่อใส่ผลไม้อย่างนั้นเลยครับโอ้โหมานี่ เอาเดี๋ยวเปิดก่อนดูนะครับปึ๊บไป โอ้โห ว้าวรูปตรงปกครับปกเป็นยังไงรูปของจริงเป็นอย่างนั้นเลยครับโอ้โหเว้ยอย่ามีฟังก์ชันจริงด้วยดูครับมี on มี off มีปรับระดับอะไรครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยครับกดไม่ได้ กดไม่ได้เลยกดตรงนี้ได้ปุ่มเดียวครับเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะเป็นไรมีตะกร้าข้างในครับโอ้โหเล็กมากครับแล้วก็ตรงนี้ที่ใส่ถ่านครับแล้วก็ใส่ถ่านแล้วถ้าเปิดเครื่องก็แค่กดเปิดกดปิดแค่นี้เลยเหรอโอ้โหง่ายจังนี่มันซักได้จริงหรือเปล่าครับเนี่ยน่าสนใจนะครับมันเหมือนจะเป็นของเล่นเด็กไหมอ่ะน่าจะโอเคเหมือนมีมอเตอร์หมุนได้อยู่นะครับก็ต้องหมุนได้มันจะหมุนได้ไงเนาะนี่ครับอย่างที่ผมบอกครับเห็นไหมเป็นเครื่องซักผ้าที่สามารถถือบนมือได้เลยครับโอ้โหจะเล็กไปไหนเนี่ยอย่างนี้แบบว่าพกติดตัวได้ไหมเราสามารถพกไปไหนแล้วก็ซักไปด้วย อย่างนี้เหรอครับโอ้สุดยอดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเล็กเท่าฝ่ามือจริงถ้างั้นเดี๋ยวเราลองซักจริงกันเลยดูดีกว่านะครับดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับนี่โอ้ยเดี๋ยวถอดออกมาใส่ถ่านก่อน นี่เรียบร้อยครับขั้นแรกเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับพอใส่เสร็จแล้ว โอ้ ว้าวหมุนเลยเดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อนเดี๋ยวดูครับใส่ตะกร้าเข้าไป ว้าววู้น่าสนใจครับปั่นได้จริงด้วยทีนี้มันจะสะอาดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องมาทดลองใช้กันดูครับซึ่งของที่ผมดูแล้วน่าจะซักได้คือสิ่งนี้ครับนี่เป็นแป้งพับนะครับแป้งพับของแฟนผมนะครับซึ่งแบบน่าจะเคลอะพอสมควรนะครับไม่เป็นไรวันนี้ผมจะซักให้เดี๋ยวค่อยเอาไปเซอร์ไพรส์แฟนว่าซักออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับตรงนี้แล้วก็ยังไงใส่เข้าไปเลยเหรอต้องใส่น้ำด้วยไหมอ่ะก็ต้องใส่ดิใช่ไหมไม่งั้นมันจะซักได้ยังไงนะครับก็ใส่เข้าไป โหนี่ขนาดพับแผ่นเล็กๆแค่นี้นะครับดูยังไม่ถึงฝ่ามือเลยเนี่ยใส่เข้าไปก็เต็มแล้วเนี่ยดูดิ โอ้โห โอ้ยเต็มแล้ว อ่ะใส่ไว้อย่างเงี้ยกันเนาะแล้วมันก็ต้องใส่น้ำด้วยไหมอ่ะเราควรต้องเพิ่มน้ำอีกสักนิดนึงไหมอ่ะเนาะใส่สักเอาอะไรดีพอ ท่วมพอดีแล้วกันเนาะ เฮ้ยมันใส่ได้เยอะจังอ่ะ พับมันดูดน้ำหรือว่าอะไรครับ ปั๊บโอเคลองเปิดดูเลยนะว่ามันจะซักออกมาสะอาดจริงหรือเปล่านะครับไป อ่ะโอเคลองดูกันก่อนผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรคือมันไม่ได้มีโหมดเหมิดอะไรเลยนะครับกดปุ๊บก็คือหมุนเฉยๆแค่นั้นจบเลยไม่ได้ว่ามีโหมดซักโหมดเขย่าโหมดอะไรเงี้ยเอาแต่ตอนนี้ดู น้ำออกมาแล้วนี่ขนาดยังไม่ได้เอียงลงนะเนี่ยดูนะครับ ยังไงมั่ง ออกไหมอ่ะ <laughs> ยังไงดูดิคือตอนนี้ครับพับเปียกครับ <laughs> ก็เปียกเนี่ยมันอยู่ถ้าเครื่องซักผ้าใส่น้ำจะไม่เปียกได้ไงครับเปียกแต่สะอาดขึ้นหรือเปล่าตรงนี้ดูยากมากครับวิธีเดียวที่จะรู้ครับเราต้องเอาน้ำออกมาครับถ้าน้ำมันสกปรกแปลว่าสิ่งสกปรกออกจริงครับ ผมเอาใส่แก้วให้เห็นดูนะครับ เทออกงี้ก็คือยังไงคือมันพร้อมที่จะออกตลอดเวลาเลยอย่างงี้เหรอครับก็ง่ายดีเนาะ โอเคเต็มเท่านี้พอก่อนปึ๊บคือพูดง่ายนะครับเวลาเราเปิดเครื่องซักอ่ะแล้วก็ยกติดไว้อย่างงี้น้ำมันจะไม่ออกครับคือเหมือนรูมันไม่ได้ปิดอ่ะพูดง่ายรูเปิดตลอดเวลาแล้วก็ต้องยกขึ้นไว้ปึ๊บพอว่ากดซักเสร็จครับแล้วก็เทน้ำออก <laughs> แล้วมันจะสะอาดยังไงเนี่ยเฮ้ยแต่ตรงนี้มองเห็นชัดเจนนะนี่ดูครับเห็นไหมในน้ำ ไม่แน่ใจนะว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าแต่ด้วยตาผมเห็นเป็นคราบเลยครับเป็นคราบของแป้งนี่แหละครับไหนดูสิมันสะอาดขึ้นไหมบีบออกต้องบีบออกแล้วมันต่างไงกับการที่เราล้างด้วยมือครับเราไปล้างที่อ่างล้างหน้าล้างด้วยมือขยี้ขยี้มันจะไปง่ายกว่าหรอครับก็แปลกๆอยู่นะครับผมมองนะครับดูวันนี้ไม่น่าจะเป็นการใช้งานได้จริงอ่ะน่าจะเป็นของเล่นเด็กซะมากกว่านะครับเพราะถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องการซักพับแบบนี้จริงๆนะครับใส่สบู่แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้แป๊บเดียวผมว่าเสร็จครับไม่ต้องมานั่งปั่นนี่แล้วก็รอพอรอเสร็จน้ำก็ต้องเทออกอะไรแบบโอ้โหสารพัดอีกเนาะอ๋อลืมให้ดูน้ำที่เทออกมาผมเทมาทำไมไม่ให้ดูเนี่ยครับดูเป็นไง ใส่กิ้งวิ่งวับเลยน้ำใสวิ่ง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 วับเลยครับโอ้โห อ่ะนั่นแหละครับก็เป็นการทดลองใช้งานดูขำๆครับดูแล้วเป็นของเล่นซะมากกว่าครับน่าจะเอาไว้ให้ลูกให้หลานเล่นซะนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีระบบของการซักผ้าที่เหมือนเครื่องซักผ้าจริงๆไงครับแค่เป็นมอเตอร์แล้วก็หมุนหมุนแค่นั้นจบเลยหมุนหมุนอย่างเดียวไม่ทำอะไรไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับเท่าที่สายตาผมมองตรงนี้ผมบอกกันเลยนะครับว่าซักแบบด้วยมือสะอาดกว่าเยอะมากๆครับเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยมันเปียกออกมาใช่ไหมก็ทำไงก็ต้องขยำเพื่อบีบน้ำออกอีกอยู่ดีใช่ไหมยังไงก็ต้องมือเลอะอยู่ดีครับสู้ซักด้วยมือเลยจะดีกว่านะครับนี่แหละครับคือความเฟี้ยวของเครื่องซักผ้าจิ๋วเล็กที่สุดในโลกครับซักจริงด้วยเฮ้ย เสร็จแล้วก็ต้องเทน้ำออกอะเทแบบปกติไม่ได้ต้องเทผ่านสายนี้ ดูนะครับว่าหมดหรือเปล่านะเฮ้ยหมดจริงครับนี่เทออกมาหมดเลยอะเนี่ยเหมือนตรงนี้มันเป็นรูให้สำหรับน้ำออกอะเห็นไหมครับเนี่ยนี่มันเป็นรูสำหรับน้ำออกครับก็แค่นั้นพอซักปุ๊บน้ำก็ออกตรงนั้นเลยครับแล้วนี่ดูในตัวเครื่องเห็นไหมเป็นคราบแป้งเต็มเลยครับอย่างนี้มันก็ไม่สะอาดเลยดิยังไงอะพอเราซักนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องล้างถังซักอีกทีโอ้โหวุ่นวายอย่างสรุปทันทีจะแค่ซักพับแล้วก็ตากได้เลยต้องมานั่งล้างเครื่องซักผ้านี่ครับโอ้ ในการใช้งานจริงมันจะยิ่งเพิ่มความลำบากความยุ่งยากเพิ่มเวลาในการจัดการกับพับของเรานี่นะครับผมมองไม่เห็นประโยชน์อะไรที่ดีกว่าการซักด้วยมือเลยครับสะอาดกว่าหรอก็ไม่ใช่สะดวกกว่าหรอก็ไม่ใช่ง่ายกว่าหรอก็ไม่ใช่เร็วกว่าหรอก็ไม่ใช่อีกซักได้มากกว่าหรอก็ยังไม่ใช่ยังไงก็เป็นของเล่นนะครับถ้าเจอเครื่องซักผ้าจิ๋วขนาดนี้จำเลยนะครับว่ามันคือของเล่นครับถ้าคิดจะซื้อมาใช้งานจริงนี่ต้องบอกว่าไม่สมควรอย่างยิ่งเลยครับแต่ถ้าเกิดพูดในมุมมองของเล่นนี้ถือว่าดีมากๆนะครับถ้าเราซื้อเครื่องซักผ้าจิ๋วอันนี้ให้ลูกหรือหลานเราเล่นนั่นแปลว่ามันจะเป็นการสร้างนิสัยในการทำงานบ้านให้แก่ลูกๆหลานๆของเรานะครับเด็กนะครับเราปลูกฝังยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นครับเราเลี้ยงเขามาแบบไหนเขาก็โตมาแบบนั้นครับถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยของเล่นที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านไม้กวาดไม้ถูพื้นอย่างเงี้ยเครื่องซักผ้าที่รีดผ้าพวกนี้ครับโตขึ้นมาเขาก็จะทำเองจริงๆเป็นอัตโนมัติไปเลยครับอันนี้มันเป็นหลักจิตวิทยาเล็กๆเลยนะครับหรือถ้าเราซื้อพวกดาบพวกปืนให้ลูกเล่นลูกเราโตขึ้นมาจะเป็นสายบู๊ครับอาจจะอยากเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นอะไรที่ต้องใช้อาวุธหรือเป็นแบบนักกีฬาต่อสู้อะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับเราเลี้ยงเขายังไงเขาก็โตมาเป็นอย่างนั้นแหละครับเจ้าสิ่งนี้แน่นอนครับถึงมือน้องเจ้าจันแน่นอนครับให้น้องเจ้าจันซักผ้าเล่นปืดปืดปืดเดี๋ยวโตขึ้นครับอ่ะน้องเจ้าจันซักผ้าจริงให้ป้าป๋าเลยนะอะไรอย่างนี้เนาะแต่มันจะได้สบายผมไม่ต้องซักผ้าแล้วอยู่ซักผ้าให้ลูกให้เมียมาหลายปีแล้วคนนี้พอลูกโตก็สบายแล้วผม <laughs> เอาลองเรื่องไปไกลแล้วนั่นแหละครับทั้งหมดนี้ก็คือความเฟี้ยวของเครื่องซักผ้าจิ๋วอันนี้นะครับจำไว้นะครับใช้งานจริงไม่ค่อย work เท่าไหร่ใช้เป็นของเล่นจะ work ที่สุดนะครับมีไหมมีใครให้จิ๋วกว่าเครื่องนี้ไหมนี่อันนี้เครื่องเท่าฝ่ามือและสามารถเปิดใช้งานได้จริงด้วยนะถ้าเป็นแบบเครื่องจิ๋วของเล่นอย่างนั้นไม่นับนะครับมีไหมครับใครมีที่จิ๋วกว่านี้คอมเมนต์บอกมาเลยครับเดี๋ยวผมจะไปหามารีวิวให้ดูอีกครับแต่ผมบอกเลยเท่าที่ผมเจอมาบนโลกใบนี้นะครับเจ้าอันนี้เล็กที่สุดแล้วครับคือช่วงนี้อยู่บ้านว่างๆไม่ค่อยได้ออกไปไหนไงก็จะมีของแปลกๆของเล็กๆของเล่นของน้อยของใช้อะไรแบบเยอะแยะมากมายส่งมาถึงบ้านตลอดเวลาเลยครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดของเจ๋งๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมนะครับ55 Infinity ครับเลื่อนลงข้างล่างแล้วกดติดตามครับเท่านั้นไม่พอกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเพื่อผลงานใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับรวมถึงอีก2ช่องของผมด้วยนะครับป้าป๋าแคสเกมและเจ้าจันทราช่องลูกสาวผมนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับเอาให้น้องจันเล่นก่อนปลูกฝังให้เขาทำงานบ้านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย